หรือนี่จะเป็นโอกาสทองของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรก ก่อนจะไปรับชมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราฟุตบอลเวิลด์คลาสกันด้วยนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลายอดเทรนเนอร์ชาวสเปนขยับเข้าไปใกล้อีกขั้นสำหรับการไล่ล่าถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ หลังพาเรือใบสีฟ้าเปิดบ้านไล่อัดแอร์เบีไลป์ซิกจากเยอรมันแบบขาดลอย7-0 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในเลกที่ 2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในเกมเลกแรกแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเสมอกับไลป์ซิก1-1 ก่อนจะกลับมายิงคืนที่สนามเอติฮัดสเตเดียมถึง 7 ประตูรวด ซึ่งทำให้พลพรรคเรือใบสีฟ้าเดินหน้าเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวม 8-2 ขณะเดียวกันบรรดาทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิก เชลซี เอซีมิลาน และเบนฟิก้าเป็น 4 สโมสรที่ผ่านเข้ารอบไปยืนรออยู่แล้ว โดยแมนซิตี้ก็จูงมืออินเตอร์มิลานตามเข้าไปติดๆ และในคืนวันพุธที่ผ่านมาก็จะมีนาโปลีและเรอัลมาดริดก็ผ่านเข้ารอบไปเช่นกัน โดยคริสตัน